เดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันแน่นะคะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เพิ่นก็ได้มีการปล่อยแถวขับเคลื่อนเรื่องของการป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ของอำเภอธวัชบุรีค่ะ โดยนายทรงพล ใจกริมค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดก็ปล่อยแถวชุดปฏิบัติการประจำตำบล เพื่อที่จะขับเคลื่อนการป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติด ตามแผนปฏิบัติการเร่งรัดการดำเนินการป้องกันปราบปราม และก็แก้ไขปัญหายาเสพติดระยะเร่งด่วนอำเภอธวัชบุรี ซึ่งก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หน่วยงานทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการอำเภอธวัชบุรี และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เข้าร่วม ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอธวัชบุรี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชน ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง พร้อมทั้งให้มีผลการจับกุมผู้กระทำผิด และก็เป็นรูปธรรมภายใน 90 มื้อ ซึ่งพื้นที่สีแดงนะคะ ที่มีปัญหายาเสพติดรุนแรงจำนวน 25 จังหวัด โดยจังหวัดร้อยเอ็ดได้กำหนดพื้นที่อำเภอธวัชบุรีเป็นพื้นที่ต้นแบบ เพื่อบ่ให้เยาวชนและก็ประชาชนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและก็ของมึนเมา โดยจังหวัดร้อยเอ็ดได้มีการบูรณาการทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนการป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดแบบเฉียบขาด นอกจากนี้ก็ยังมีการมอบหมายให้ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 และก็รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 เป็นผู้ควบคุมติดตามการเฮ็ดงานของชุดปฏิบัติการประจำตำบล เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อให้การขับเคลื่อนการป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายต่อไปนั่นเองค่ะ